ครับ มื้อนี้เฮาก็สิมีเมนูแกงขี้เหล็กครับ ก็สิเป็นแกงกะทินะครับ วัตถุดิบก็สิมีขี้เหล็ก แล้วก็หนังควายครับที่ได้เผาไว้ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่หั่นไว้พร้อมสิตำนะครับ แล้วก็พริกแกง แล้วก็กะทิครับผม ก็ก่อนอื่นผมก็สิเอาหนังเค็มไปต้มก่อนให้มันอ่อนๆ ก่อนนะครับ ครับ หนังเค็มนี่ผมก็สิเอามาต้มกับน้ำยานางนะครับ รอให้มันนิ่มๆ เปื่อยๆ จักหน่อยค่อยเอามาหั่น ครับ ในระหว่างที่รอหนังเค็มเปื่อยนะครับ ผมก็สิเอาใบขี้เหล็กมาหั่นนะครับ ครับ เฮาก็หั่นใบขี้เหล็กเรียบร้อยครับ ส่วนใบขี้เหล็กนี่ผมก็สิต้มประมาณสี่น้ำนะครับ เฮาก็สิใส่ตะไคร้ลงไปนำ ใส่ตะไคร้ ใส่เกลือลงไปนำ เพื่อให้มันหอมนะครับ ติดกับใบขี้เหล็กครับผม แล้วผมก็สิมาตำข่าตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับ กับพริกแกงครับ ตำเข้ากัน ครับ ผมก็สิเพิ่มพริกสดเข้าไปนะ จัก 4 เม็ดนะครับ เพื่อให้มันรสชาติมันเผ็ดขึ้นมาจักนิดหนึ่ง เพราะว่าผมกินรสจัด ครับ หลังจากที่เราตำเครื่องแกงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็รอหนังเค็มนะครับ เครื่องแกงหอมมากเลยครับ ครับ ตอนนี้หนังเค็มก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราสินำหนังเค็มไปหั่นนะครับ ครับ หลังจากที่ผมหั่นหนังเค็มเรียบร้อยแล้ว ผมก็สินำไปแกงนะครับผม ครับ ก่อนอื่นผมก็สิต้มน้ำยานางก่อนครับ ครับ เฮาก็สิต้มน้ำยานางแล้วเฮาก็สิเอาพริกแกงลงมาใส่นะครับ ครับ เฮาก็สิใส่พวกพริกแกง พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เฮาตำไว้ครับ ครับ ตามด้วยน้ำกะทิชาวเกาะนะครับ เฮาก็สิเคี่ยวให้มันเข้าๆ กัน แล้วเฮาจั่งสินำขี้เหล็กกับหนังควายลงไปใส่นะครับ ครับ หลังจากที่ผมเคี่ยวกะทิอิหยังเรียบร้อยแล้ว ผมก็สินำขี้เหล็กกับหนังควายลงไปใส่นะครับ ครับ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้านิดหนึ่งครับ ครับ ผมก็สิรอไว้ประมาณจัก 15 นาทีเนาะ ครับ แกงกะทิขี้เหล็กของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง